คุณหมอฮะสถานการณ์วันนี้ยื่นจะยุบสภาอีกฝ่ายหนึ่งจะตั้งรัฐบาล คุณหมออ่านสถานการณ์วันนี้ว่าอย่างไรครับ
คือผมมองว่าพรรคเพื่อไทยเกเรนะนี่แต่ว่าเขาจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้และเกเรล้มกระดาน
อ่
ครับ
ถ้าจะใช้คำว่าเลวก็ได้
า
อืม
อืม
คือต้องยอมรับว่าบทสัมภาษณ์ที่คุณภูมิธรรมให้สัมภาษณ์ถึงเหตุผลในการยุบสภา ก็มองว่าประชาธิปไตยบิดเบี้ยวก
อืม
ค็รับ
อ้างไปอย่างนั้นนะฮะ
ค่ะ
อืม
พรรคประชาชนส่วนหนึ่งก็โหวตเลือกนายกแต่ตัวเองไม่เป็นรัฐบาลทำให้เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยคือด้วยเหตุผลนี้มันฟังไม่ขึ้นหรอกเพราะว่าพรรคเพื่อไทยก็เจรจากับพรรคประชาชนในเงื่อนไขนี้เช่นกัน
อืม
ครับ
แล้วในเมื่อในเงื่อนไขนี้ประชาชนก็รับรู้กันทั้งประเทศแล้วว่าคุณเจรจาและคุณแพ้คุณแพ้แล้วคุณจึงเกเรเกเรด้วยการยุบสภา
อืม
และเป็นการคุณก้าวยุบสภาท่ามกลางข้อกังขา
ค่ะ อืม
ว่านายกรักษาการแบบคุณภูมิธรรม มีอำนาจหรือมีความเหมาะสม
ทำได้หรือไม่ อืม
ทำได้หรือไม่ทำให้เกิดการระคายเคืองหรือไม่เพราะเนื่องจากว่าการยุบสภาเป็นพระราชอำนาจ
ใช่ครับ
อันนี้เฉพาะตรงนี้ก็เป็นปัญหาแล้วนะ
อืม
ผมจะมองว่าพรรคเพื่อไทยได้กระทำการที่สมควรมิบังควรหรือไม่อันนี้คือคำถาม
ครับ
งั้นแต่ถ้าเรามองในมุมนี้ก่อนแล้วกันว่าคือตั้งแต่คุณภูมิธรรมให้สัมภาษณ์ที่อ้างว่าเมื่อวานนี้ คือตอนแรกอ้างว่าเป็นการปล่อยข่าวยังไม่จริงก็ว่ากันไปแต่เขาก็ยืนยันแล้วว่าเสนอทุนเกล้าภายตั้งแต่เมื่อวานเรามองว่าเฮ้ยอย่างนี้คุณอ้างว่าเป็นนักประชาธิปไตยแต่คุณไม่ใช่
อืมอืม
คุณเจรจาคุณแพ้แล้วคุณเกเรคุณพาลแล้วก็ท่ามกลางข้อกังขาที่คิดว่าคุณบังควรหรือไม่ที่คุณทำแบบนี้
อืม